ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุณเปิดรายการใหม่ผมไม่แขกรับเชิญ
รถบานปลายอย่างนี้ได้ป่ะมึงช่วยกูทำหน่อยได้ป่ะ
ต้องทำท่าเปิด
ไม่ทำ เปิดมึงได้ป่ะ
รถบานปลาย
รถไปบ้าน
รถบานปลาย
งบ บานปลาย ออกรถนะงบด้วย
รถข้างขวาก่อนขวาก่อนขวาก่อน
รถบานปลาย
เฮ้ยผมดูมาต้องฝั่งไหนก่อนนะ
ขวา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 
รถขวาก่อน
ขวาก่อน
ขวาก่อน รถ
รถ
แค่ง่ายเลยบานแล้วก็กลับมาที่เดิม
แค่นี้แค่นี้เลย
เพื่อ
รถบานปลาย
รถบาน
ปลายรถบาน
ปลาย รถ ทางไหนกันแน่ ขวาก่อนนะโอเครถบานไป
เอ๊
พี่เราจะทำท่าไหมครับ
ได้ไม่มีปัญหา
พูดจริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ยพี่
ผมเกรงใจเลย
ได้บอกมาเลยท่าไหนนี่หรอ เดี๋ยวผมทำตาม
เห็นป่ะดูจริงเหรอ
ดูจริงดูจริง
ไปซ้อมกันทุกคน มีคนเดียวไม่ทำ
เนี่ย
พี่ทัศน์
พี่ทัศน์
พี่ทัศน์ทำอ่ะทำเหรอลืมไป
แต่คนหนึ่งที่เราจะไปหาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขินเขาจะไม่ทำ
ใคร
เพื่อนสนิท
อ๋อเพื่อนสนิทผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถบานไป ก็ต้องทำแม่งมันยาก
นี่มันเกี่ยวกับรถบานปลาย
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยนี่เขาคิด
ยัง ไปทางขวาก่อนไปทางขวา
จบโอเค
3 ครั้งอ่ะ
ขวาซ้ายขวา
แบบไหนก็ได้นะ
แบบไหนก็ได้พี่เอ๋เลยพี่เอ๋เลยนะเฉพาะพี่พิเศษเลยเฉพาะพี่พิเศษเลย
มึงโดนแน่
พร้อม รถบานไป พี่ต้องทำท่าเปิดรายการ ช่างแหนมโดนทั้งอู่ด้วย แต่ครั้งนี้พี่คนเดียวพอ เดี๋ยวผมพูดเองโอเคนะพร้อมนะพร้อมนะโอเคนะ
ท่าไม่ค่อยได้ อยากรู้ว่าพี่ดีจะแต่งอะไรขึ้นมา
วันนี้มาตามคำขอแล้วนะ
ถ้าไม่ดูนะ
มาถ้าไม่ดูจะเตะปากเขาให้ด้วย ดูเสร็จแชร์ด้วยแชร์เสร็จกด subscribe ด้วยใต้คอมเมนต์
ว่า
เขาส่งมาเยอะมาก บอกอยากให้ไปดูพี่ตูนอยากให้ไปขโมยรถพี่ตูนมาเยอะแล้วทำไมพี่ตูนถึงออกช่องพี่แม็กอย่างเดียวไม่ออกช่องพี่โก้ไหนบอกเป็นเพื่อนสนิทกัน
กูไม่เคยกวนตีนเลยมีแต่มันเนี่ย
ให้พูดมาท่านผู้ชมรีบดูคลิปมันไปนะครับเราจะหมดซีซั่นแล้ว ยอดเริ่มตก ต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ละ แสนกว่าแสนกว่าเหลือ 80,000 แล้วตอนนี้ วันนี้สะใจพวกมึงกันแล้วนะ
ใช่
ขอกันมาเยอะอยากดูรถดริฟต์บานปลาย
เขาอยากรู้ว่ากี่บาท
แฟนคลับ Street Doc รวมถึงแฟนคลับตัวคุณด้วยเขาคอมเมนต์มาเลยว่าอยากดูรถคุณเพราะคุณเนี่ยตอนนี้ที่บางแสนเขาตามหาคุณอยู่สายเรียกตรงครับผ่านทางทั้งไลน์แล้วก็ Facebook ลัดคิวทุกคน
ไม่มาไม่ได้
เดี๋ยวจะมีปัญหากันเรื่องเสียง
ครับ
อดทนรอกันหน่อยท่านผู้ชมที่พิมพ์เม้นต์เข้ามาว่ามีสปอนเซอร์แล้ว ทำไมอะไรรถ rare item ซื้อได้ไอ้แค่ไมค์ของทำมาหากินทำไมไม่ซื้อถ้าคิดว่าสปอนเซอร์เขาเมตตาเรา20 ล้านเหรอครับ รถบานปลายวันนี้ครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับสินธรสเต็กเฮาส์ครับนุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้น
ต้องสินธร
ไงก็ถ่ายแล้วไง24 ชั่วโมงแสง24 ชั่วโมง
หลังจากนั้นนะ
ดูน้อยๆลงหน่อยก็ได้เพราะว่าคนตัดต่อเริ่มจะขอเงินเพิ่มแล้ว
ใช่
แล้วเข้าปาก อมดูดดูดอมดูดดูดหยุดไม่อยู่แล้วกูบอกเลยเบรกแตก อร่อยอ่ะ กูบอกเลยเบรกแตก เบรกแตกกูบอกเลยกินแล้วเบรกแตกคราวที่แล้วกินอ่ะผมกินกันชื้นนะข้างในอ่ะท่านผู้ชมดูคอมเมนต์หลังๆก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่า แฟนๆคลับของพวกเรา ไปกินกันจริงๆด้วย
ไปกินจริง
ยาวกูบอกเลยยาว
ข้าวต้ม
เห็นปะ
สินธรไปไหน
อ๋อ
แฮชแท็กสินธรกลับมาเถอะแฮชแท็กสินธรกลับมาเถอะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะลองดูครับ
ครับ
โอ้
เสียงดี
ครับเสียงดี
โอ้โห เปิดไฟเลย
อันนี้ขายดีมากรู้ป่ะทำไมเพราะเขาเขียนสินค้าขายดี
อร่อยไหมดีโปะข้าว
เจ๊คืนนี้ไม่ต้องทำกับข้าว มีแล้วนี่
โอมาฮอก
อย่างดีเลย
แฟนว่าไหม
ไม่รู้สิ
มันไม่เคยยืมเงินแฟนไหม
ไม่เคย
เมียมึงบ่นกูหลายรอบแล้วนะ แล้วยาล่าสุดไปมึงก็ถอดบอกข้างนะ
ใช่ใช่ได้ไม่ต้องไป ซัดหน้าตึงเลย
ก่อนเราจะถ่ายทำเดี๋ยวบอกว่าขอเป็นราคา แบบบอกเมียได้ไหม เขาสเก็ตโลกี่บาทครับ
60,000มั้ง
เฮ้ยทำไมถูกจังอ่ะ
60,000 60,000
เดือน 7,500ค่าสั่งมาไม่แพง
ยังไม่รวมพ่นนะ
ไม่รวมพ่นค่าศาสตร์
ฝีมือคนไทย
ค่าศาสตร์150,000
ค่าศาสตร์150,000
เมียเป็นคนจ่าย
อ๋อ ถ้าถามวันนี้บ้านจะแตกไหม
อ่ะเลิกกลับบ้าน
แสดงว่าบ้านแตก
ไม่แตกเพราะมันเป็นคนโอนเครื่องลมเท่าไหร่ แสนกว่าบาทป่ะแสนไม่รู้อ่ะ ก็มันเคยบ่นไงตอนจะใช้อ่ะให้กูโอนตอนเข้ากูไม่เห็นเลย
ก็อินเตอร์ก็300,000 กว่า
470,000ที่ทำเครื่องถูกเหรอ
พี่ไม่แพงนะ
นี่สดเลยนะครับ
<laughs>
มาได้จังหวะดีครับมาจังหวะทุกทีเลย
เบรก
เจอตลอดเลยนะ
ตอนที่เราถ่ายทำเนี่ย
ปิดไปแล้ว
มันมีคนดู ได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน
เหรอเจ๊สวัสดีครับ ไม่มีปัญหา มีเดี๋ยวไปเคลียร์หลังบ้าน
ไม่กล้าพูด
กูเข้าใจมึงพูดไม่ได้แหละกูพูดได้เพราะมันไม่อยู่กับกู
20,000ครับ
ฮะต้องบวกศูนย์ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยก็ตกใจเลย
อันนี้ขอแล้ว
อ๋อ
7,500ครับ
7,500
6,000 กว่าบาทนะราคาดีนี่
ราคาดีราคาดี
แล้วชุดเนี่ยชุด control เนี่ย
keypad เหรอครับ
keypad
keypad น่าจะ1,400
เอ้ยที่ไหนวะ1,400 บาทนะข้างหลังคือคนไหนวะ
กลับบ้านไปคุยไม่รู้
ข้างหลังคือคนไหนวะคนที่ใส่แมสเหรอเมื่อกี้เขาเดินมาขนาดเขาสะกิดกูแล้ว
เราลืมคำถามว่ะ
เขาสะกิดกูแล้วเขาบอกว่าพี่ถามไปเลยหนูจดอยู่เห็นไหมเขาถือมือถือไม่เลิกเลยเห็นไหม6,000คู่หน้า6,000
คู่หน้า6,000
คู่หน้า6,000 บาทคู่หลังไม่ถูกนี่50,000
โอ้โห
กว่า
50,000 กว่า
บาท
50,000 กว่า
ก็ไม่แพง
ไม่อยู่
ไปแล้วไปแล้ว
โดนไปอีก
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
รถ
นะ
ไปโม้เขาทำไม
ไม่ก็เรา
จำได้
ห้องไงแล้วเราได้
10 ล้าน
ได้ barter ไง
ค่ารถครึ่งนึงแล้วที่เหลือไปผ่อนรถคันอื่นได้อีกหลายปี อันนี้10 ล้านหมดไปเลยก้อนหนึ่งเนี่ยค่าเบรกเท่าไหร่
ครับเบรก
เบรก500,000ครับ
เบรก500,000ครับ
เจ๊ยังไม่รู้นะครับว่าปีเลิกซื้อวัดเก็ตดี้มา50,000 กว่าด้วย
นี่ก่อน
ไปคัดก่อนเว้ยรุ่นใหญ่มาเว้ยถอย moonwalk ก่อนเว้ย moonwalk ก่อนเว้ยรุ่นใหญ่มา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเจอทุกทีเลยเนอะ
เจ๊เขามีอะไรกับรายการผมไหมครับ
ไม่รู้ดิ
เฟซบุ๊กตอนนี้เลย
น่าจะ4-5 หมื่น
4-5 หมื่น 4 อัน 40,000มีอยู่5 อัน 5 4 20
แฟนพี่ชอบรถไหม
ไม่ชอบ ตอนไปซื้อนี่หน้าเป็นอย่างนี้
พี่ไม่
เบิกใหม่หมด
ไม่โทรบอกกูไงว่าไม่ได้เยอะช่วงล่างก็180,000แล้ว
คุยกับคำแพงได้ด้วยเหรอวะนี่ทางนี้ดิ
จานอย่างเดียว
ใช่20,000 บาท
โอ้ยไม่นับไอ้เหี้ยไปจำเขาทำไม
แล้วก็ยังไม่นับนี่
โอ้โห What the fuck เอารวมหมดเลยกันชนจมูกคาร์บอน
ลิ้น
ไฟลิ้นด้วยอ่ะ
ประมาณ200,000
หมดเนี่ยนะ
200,000
บ้านโอเคไหม
บ้านไม่แตก
จบคือ800,000
800,000
ใช่คือต้องบอกก่อนว่าถ้าใครทำงานครับมันเป็นแว็กนะมันไม่ใช่แบบว่า
เป็นแว็ก
หุ้มอะไร
แล้วโช้คยี่ห้อ
โอลิน
โอ้โห
PFV
เท่าไหร่ครับ
60,000มั้ย60,000 กว่าบาท
ทำไมถูกยังอ่ะ
เออทำไมถูกอ่ะ
จำไม่ได้
ต้องเป็นแสน
มันเป็นแสน PFV
ประมาณนี้แหละ
โช้คใช้เป็น Öhlins DFV 90,000 กว่า
90,000 กว่าสุลต่านตูนบอกว่าเทปที่แล้ว 60,000 บอกไม่มี
Öhlins DFV ผมซื้อมือ2มาน่าจะ 50,000
เฮ้ยโอเค
ฟังซื้อมือ2มา
เข้าหู
ไม่ต้องเบิกไม่ต้องเบิก
เบิกใหม่ต้องมีแสน
เบิกใหม่ไม่แสน
ผมไม่รู้เลยไม่เคยเช็ค
แสน
ช่วงล่างโดน Öhlins เบิกใหม่ DFV
DFV
Öhlins
กี่บาทครับ
ไม่รู้
เฮ้ยพี่เซเว่นพี่จำราคาได้นะโช้คอะ
ช่วงล่างก็เป็นโช้ค Öhlins DFV ถ้าผมจะไม่ผิดแสนหน่อย
มันต้องราคานี้ไอ้ตูเท่าไหร่
60,000
6 50,000
50,000 60,000
ว่า EK9 เบิกยัง 80,000
มึงซื้อไหนวะไม่รู้
โช้คจำได้ DFV
นี่ Öhlins
นี่ DFV จำได้
เบิกใหม่
เบิกใหม่ดิ
เบิกใหม่
ไม่มีอะไรเก่าเลยเบิกใหม่หมด
เสียตังค์เท่าไหร่
คอนเซ็ปต์คือเบิกใหม่หมด DFV เท่าไหร่
น่าจะมีแสนกว่าบาท
นั่นแหละครับถูกต้องประมาณ160,000 170,000
ใช่ประมาณนี้
โช้คประมาณนั้นเบิกใหม่ไอ้เฮียเฟิร์สเอายี่ห้ออื่นมาติดสติ๊กเกอร์ Öhlins เปล่า
เดี๋ยวกูดูก่อน
มึงก้มดูก่อน DFV มันต้องแสน
โอเล้ง
ตูนโอเล้งหรือเปล่า Öhlins หรือโอเลี้ยงไอ้เฮีย
เฮ้ย Öhlins ต้องแสน
ต้องแสนนะเบิกใหม่เป็นแสนแสนตูน
ต้องมีประมาณ120,000 130,000
อาจจะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
60,000ไม่น่าใช่ราคาเส้นหนึ่งเท่าไหร่นะตอนนั้นพี่
ตอนนั้นก็คือจบไปที่ 260,000
ต่อเส้น
ต่อเส้น
4 เส้นล้าน
ก็คูณ4เข้าไป
4 เส้นล้าน
ตัวนี้ถ้าไม่มีลายเซ็นเห็นซื้อขายกันอยู่ประมาณ 350,000
รถมึงซื้อ 650,000มึงรู้ใช่ไหมทั้งหมดนี้เลย
อันนี้ผมเป็นคนไปทำให้มัน 970,000 ผมเป็นคนโอนเงินให้เลย ผมเป็นคนโอนเงิน
เครื่องเสียงล้านนึงอ่ะ
นนท์ขอหน่อยนะ
คือไม่คืออย่างงี้
อย่าสะกิด
โอ้ยเบาะก็มีอยู่3ชุดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือบานปลายของจริง
มาถามต่อไปเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่คุยกับแม่ซื้อแล้วนั่งคุยกับแม่ซื้อคนเดียวแล้วเท่าไหร่พี่ทั้งหัว
400,000ไม่อยู่
โอ้ยป้ายทะเบียนมีราคานะ
ใช่ถ้าป้ายปลานี่หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ไม่ซื้อรถที่มันเป็นคันกันมาวะ
มันไม่มี story
นี่มันไม่มี story
แต่จบวันนี้มีแน่ story
story ของรถเหรอ
ใช่
story ของตั้ม
กันสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
อยู่ในนี้
ใช่ครับอันนี้ผมซื้อมา170,000
กันสะบัด170,000
ใช่ครับก็เก็บเครื่องมือได้
แค่นี้
ใช่ครับ
เก็บที่อะไรครับพี่ช่วยอธิบายด้วย
ไอ้เหี้ย
น่าจะต้องมี50,000 กว่า
ฮะ
50,000 กว่า
เป้รู้จักเป้ปะ เป้
เจ้าของแรกตาย
บัตรประชาชนมีไหม
ไม่มีเพราะเป็นพระ
เอาแหละ
เขามีพระแบบไม่ใช่พระธรรมดานะพระสองรูป
หางหลัง
หางหลังอันนี้แสนกว่าบาท
ก่อนพูดอะไรเนี่ย บ้านแตกหรือเปล่าลืมถาม
ไม่เขารู้หมดแล้วเขารู้หมดแล้ว
กูก็เห็นคนที่ออกรายการกูรู้หมดแล้วพี่ได้หมด
สุดท้าย
ไม่ปิดไม่ติดอะไรพี่
สุดท้ายพิมพ์ไลน์มา
แต่ว่าวันที่รู้ก็นิดนึง
มันก็ลูกปืนธรรมดา
ใช่ครับแต่สมัยนี้เม็ดละ 2,000 ครับ
ฮะ
ถุงนี้คือ 8,000 ครับ
ก็ถูกต้องแหละไม่มีอะไรมาก ไม่เม็ดละ 2,000
ล้อเบรกก็ต้องมีเท่าไหร่พี่ล้านกว่า
ล้อเบรกยาง
ใช่ครับ
2 ล้านเอาอะ
ใช่
ล้อหลังนี้มันเท่าพวกเรมโบเลยปะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่ามันมาทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมทั้งพาเลทข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้
เท่าไหร่ครับพี่
เท่าไหร่
ที่200,000 กว่าบาท
200,000
แต่พี่รู้ใช่ไหมครับว่าเปิดฝาท้ายแล้วยางวาง
ได้
ทำไมถึงใช้ AP อยากรู้
AP ให้มันเข้ากับรถสีเหลืองครับ
อ๋อ
โลโก้
โลโก้
เป็นคุมโทน
แค่นั้นเลย
ใช่ครับ
แบมโบ้ก็พ่นสีได้ จาก 3,800 เป็น 4,100
ขยายเป็น 4,100
จำราคา
ลูกกันข้อข้างใน
ลูกกันข้อแคม
โดนไปกี่บาทครับ
เครื่องอย่างเดียวไม่รวมเกียร์ประมาณ
เดี๋ยว
เครื่องไอท่อนตรงเนี้ยประมาณ 70,000 รอบเครื่องไม่เกี่ยว
เกียร์ครับ
พันม้าเกียร์เอาพี่โต้ทำพันม้าได้ถูกนะพูดถึงอะ
200,000 เอง
200,000 เอง
พักหนึ่งลูกค้าเข้าไปทำเต็มเลยดูคลิปเรา
กดยาฮูเลยของใหม่แต่เป็นไฟเบอร์นะ
เฮ้ย
ทำสีได้
120,000
โอ้ราคาได้
ของแท้นะ
แท้ของใหม่เลย
หวานหมู
โดนโกงไป
ใครโกงฮะ
โดนพี่ที่สนิทกันนี่
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
โอ้โห พิธีกรเรา
งานขายเขารู้
เอาเหรอ
ไปทางหก
นี่มึงขายของ
ใช่ใช่
งานขายงาน
โอ้เดี๋ยวนี้ไทยอินของหล่นเหรอ
พี่แชมป์คลิปพิเศษให้เขาบอก500,000ประมาณ500,000
เดี๋ยวจ่ายค่าสีไป500,000เหรอ เป็ดกูเพิ่งรู้
กิจการเลยเลิก
500,000 บาท
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้จ่าย500,000เหรอ
โอ้ท่อ
สะดุดมากเลย
แม่งท่ออลูมิเนียม
แบบเฮ้ย
มันไม่ได้ไทเทเนียมไม่ใช่สแตนเลสโหดไป
ไทเท
อันนี้เมียซื้อให้
โอ้โห
เฮ้ยสุดจัดเฮ้ยผมอะไรซิ่งว่ะ
ของไอ้นั่น A Forward Sharp ของอเมริกา
ย่อ
อันนี้เมียก็ซื้อให้
มีวันนี้พ่อเมียให้
ใช่
20,000 กว่ามั้งพี่
เวลาถึง red line อ่ะตอนที่กระพริบอ่ะเป็นหน้าเมียแบบไอ้เอ๊ะได้เลย
ฟันแบบว่าได้ยินเสียงวันนี้ก็
ต้องมีประมาณ900,000 โอ้โห 900,000 ได้ ถ้ารวมไฟหน้ารวมหางรวมอะไรอ่ะพี่ต้องมีแบบเฉียดอ่ะ
part อย่างเดียวนะ
part 900,000
อะไรนะครับ
ถุงลม
ทำไมโอ้โหพี่ใส่ถุงลมด้วย
เฉพาะคู่หน้าไง
คู่หน้า
แพงมากนะ
แค่คู่หน้าเท่าไหร่พี่
แพงมากอันเนี้ย For R35 GTR
ชุดประมาณ300,000ไง ใช่ป่ะ
ใช่
แต่เราเอามาแค่ข้างเดียวก็แสนกว่าบาทแล้วกันนะ
ตีแค่ครึ่งนึงอะ
คู่หนึ่ง
Kevlar เหลืองอีกว้า
แย่อะไรกระดกได้ก็ไม่รู้
แล้วมีไอ้หูเนี่ยวัยรุ่นยิ่งไม่ชอบเลย
ดูแก
ไว้เสียบ belt นะใส่กัน
บ้า
ทุกวันนี้ฮะ
วันนี้กี่บาทครับ
ประมาณ 200,000 กลางบวกลบ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ไอ้สาต้องรื้อบ้านกันอีกแล้ว
ช่วงล่างรวมโช้คคันนี้หมดประมาณ300,000 คันนี้เบิกใหม่หมดเลย
พวงมาลัยเท่าไหร่พวงมาลัย 5,000 เหรอเอ้ยไม่ใช่มั้ง
อุ้ย
เกินให้ 7,000 ถอดเลย
ไม่รู้จะไม่ได้
กล่องนี้ประมาณ 5,000 มั้ง
5,000
5,000 นี่คือกุญแจ
เดี๋ยวพี่คือกุญแจของในรถคันนี้ทั้งหมด
ใช่เนี่ยทุกชิ้นล็อกหมด
ไม่ใช่นะครับนี่เอาละครับหันออกไปครับ
นี่ผมใส่นี่ถ่วงน้ำหนักนะเนี่ยพวกเนี้ย
ไม่รู้จะพูดอะไรไม่ปิดรายการกลับ
เดี๋ยว
ยังไม่เข้ายังไม่ถึง
โอ้โห
พูดอย่างเงี้ยมันดูใช่ป่ะพอมันได้ยินเนี่ยคนอย่างมันมึงก็รู้
เป็นไง
มึงก็
อุ้ยแต่กระจอก
มันก็จะ
สามารถเดินโทรหาเลย
คือเราคิดว่าตุเสียตูแม่งรวยกว่าแม่งแต่งรถยุ่มหยิม
เขายอมไม่ได้แต่งบ้างตูน ขยับบ้างเขาไปไหนตอนไหนกันแล้วมึงขับเดิมทำ
เขาไม่น่ามีแหละ
เวลามึงใส่ฮาร์เลย์มึงก็ไปกึ่งหางปลายยาวๆ
ก็300 301แรงม้า
ห่างเยอะได้หมดได้หมดโดมได้หมดเลย
ได้เลย
โดมเสร็จเดี๋ยวเหลืองเสร็จเขา
ถ้าไฮบูทกี่ม้าพี่
ห่างเยอะโดมห่างเยอะ
อีเหลืองขิงตายเลยพี่
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็
ขิงตายเลย
ไม่พังนะ
แต่เวลาทำแล้วจบนะขับยาวๆเลยนะเติมน้ำมันล้างเดียว
พูดไม่เข้าหูแล้ว
พี่เอกเหมือนเอาปมมาก็ทำไมเขารู้ว่ารถมึงขับไม่ได้วะทำไมทำไม
มีบ้างครับแต่เราก็เป็นพวกเดียวกัน AWD
ไม่พวกพี่ พี่ไม้โม้ตลอด
ว่า
ใหญ่สุดในประเทศไทยมีใหญ่กว่านั้นครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ดูคันนี้ครับ
นี่ครับนี่คันนี้สูงจริงมีลิฟต์ไหมฮะผมอยากได้ลิฟต์มากเลย
โอ้โหไอ้ตั้นไอ้เหี้ย
อุโมงค์ไปเยอะเลย
พี่ถ้าเราผ่านสกายไลน์มาได้เนี่ยพี่ อะไรอะไรแล้วก็ผ่านได้พี่4 วัน คุณเข้าใจพี่วะ ผมท้อวะ
คือไม่ต้องการแบบสมัยก่อนเลยเหยียบคลัตช์กุ้งกั้งโขกขากออกตัวกึกกักกักอะไรอย่างเงี้ย
พี่พูดอย่างนี้พี่อยากเหมือนอยากมีเรื่องอ่ะ
พี่พวกผมรถเกียร์ธรรมดาหมดเลย
เหมือนพี่อยากมีเรื่องกับผมอ่ะ
อีโว
ก้งเก้งโขกขากเนี่ย
พวกอีโวที่เข้าเกียร์แล้วแบบกุกกักกุกกัก
ตายแล้ว
ไปมึงคันรายการเลยกูว่าต่อยแขกรับเชิญดีกว่าวะ
เมื่อก่อนผมใช้อิมเพรซ่านะเมื่อก่อนผมก็แบบโก้นี่แหละคือมาจากวัยรุ่นเหน็ดเหนื่อยอ่ะจะไปไหนก็แบบ
เหน็ดเหนื่อยไอ้ชอบคำนี้
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรหรอก
ตอนนี้เริ่มคิดเลยนะ
เริ่มอยากมีเรื่อง หรืออู่อื่นที่ดูอยู่แล้วคันไม้คันมือ นะครับอยู่ในโซนราชบุรี
มึงก็ท้าให้เขาเลย
ก็พร้อม
ผมไม่ได้พูดนะ
พี่ยุทธบอกไว้เมื่อเช้า ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด สกิดติดเลยอีโวสาท่านสุลต่านตูน
ครับ
วันนี้ตูนไม่อยู่
ใช่
โดนกูแน่
ขยี้
มึงกระจอกเหรอมึงด่ากูเทปที่แล้วเหรออีโว9อีโว8มึงอ่ะมึงคิดว่ามึงแจ๋วมึงด่ากูเหรอฮะ
เอาแล้ว
ใกล้เตะปากเขาให้
นี่มีเรื่องเก่งซะด้วย
ไม่มาโธ่แม่งทำไม มองหน้าทิ่มแม่งนี่ไงเก๋า
แม่งคุยกับกล้องคนเดียวได้ด้วย
ถ้าตัดเรื่องที่มันสะดุดไปวันนั้นน่ะแคม276
แต่ต่อให้มันวิ่งได้ก็ไม่แรงเท่าอีโวกูไม่ได้หรอก
โอ้โหสัสกล้าจริง
ขับง่ายมากเลยนะ
ขับง่ายแต่แรงถ้าไม่เท่ารถกู
ก็ใช่
แรงไม่เท่ารถกูกูไม่ยอมแข่งได้นะตูนถ้าฟังก็ไม่พอใจอ่ะ ถ้าผมชนะถ้า
ก็ผมเลี้ยงไงผมแพ้ผมเลี้ยงไง
ถ้าชนะ
ถ้าผมแพ้
ผมก็ขนวันพอยต์ไปชุดหนึ่ง ไม่ยากหรอก
คุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับพี่เชษ เป็นคนมีของนะครับอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับสุภาพสตรีปิดหน้าจอนี้ไปครับแต่ถ้าคนมีของมองด้วยตาเปล่าผ่านจอท่านจะเห็นครับท่านผู้ชมดูครับท่านตั้งสมาธินะโม3จบพร้อมกัน นับ5 4 3 2
โอ้โห รถบานไป
รถเลยเนี่ย ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย
ขอบคุณสปอนเซอร์ครับนี่ เอ้ยแม่งติดปากเลย เฮ้ยบอกแล้วไอ้ตูนมันทักแล้ว
คืออะไร
ค่อยเงิน
แล้วทองไปไหน
ไปแล้วดิ
ผู้ดงเหรอเขามีเสาไว้ทำไมนะคุณเชษครับให้ความรู้ท่านผู้ชมหน่อย
ฟังวิทยุในรถไง
ใช่ถูกต้องในรถ
ไม่ยากเลย
ไม่เหี้ยเอ้ย
ทำไมมันถึงพังอ่ะเราซัดป่ะ
ซัดด้วยก็รถซัดซื้อมาต้องซัดดิพี่
เดี๋ยวก็ตีโหดด้วย
เชียร์กูก็ลืมมาถามแล้วแก
เฮ้ยผมอยากถามมาตั้งแต่คันนู้นแล้วกระจกข้างนี่ RE หรือกระจกข้างของอะไร
เหมือน M Racing อ่ะ นี่ไง M Racing จริงด้วยเห็นป่ะที่เรนมันบอกเลย M Racing
M Racing รถหนึ่งคันกว่ามันจะเสร็จไม่ใช่เรื่องง่าย
ถูก
รถหนึ่งคันผมไม่ได้บอกว่าพี่โต้ทำแล้วแพงทุกอย่างไม่ใช่ด้วยความชอบไงเหมือนผมเหมือนเช่เหมือนทุกคนนะครับใครชอบรถมันก็ซ่อมไป5,000นี่ยังไม่รับรวมซ่อมนะ
ใช่
ก็ซ่อมไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายสิ่งที่ใส่เข้าไปมันก็เหมือนการลงทุนอย่างหนึ่งวันหนึ่งโต้อยากใช้เงิน ทุกอย่างถอดแล้วขายได้
คือเอปลาทูแม่งควรอยู่ไม่กอง
ใช่
แต่ไม่ใช่ ไปถึงขนาดที่ว่ากูขายปลาทูก็ไม่ใช่ จนตอนหลังเนี่ยคิดจริงจัง
ว่าจะขายปลาทู
ไอ้เหี้ยกูน่าขายปลาทู ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอีกครั้ง
ตั้งให้เขาไปสิ่งที่ภาคภูมิใจผมเรียกอย่างนี้บานปลายแต่มีความสุข เป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านที่ทำรถกันอยู่และกำลังบานปลายไปเรื่อยๆแต่บานปลายขอให้ท่านบานปลายอย่างมีความสุขไม่ได้ทำออกมาอาจจะสวยก็ได้นะคนเมืองนอกอย่าซื้อ
ทำทรงโรงงานเลย
อันนี้มันจะประดิษฐ์ประดอยหน่อยกูสาชงให้
จะมาถ่ายเนี่ยบอกผมเมื่อวานนะฮะ ไม่ได้มีเวลาให้ผมเตรียมตัวในเรื่องข้อมูลรถเลยนะ
เมื่อวานอะไรกูบอกเป็นอาทิตย์
ฝากถึงโตโต้นะฮะว่าโตโต้คุณ
ไปอัปเดตมาใหม่ ไปอัปเดตมาใหม่
คุณต้องอัปเดตมาใหม่นะครับ
เขาจะโกรธบอลไหมเนี่ยไปขิงเขาเนี่ย
ตอนแรกก็ศรัทธาตอนนี้เจอไง
โต้สุดยอดว่ะตอนนี้โต้
มึงทำไมแต่ก็สุดยอดอยู่แหละแต่ก็สู้บอลไม่ได้แต่ไปบอกตอนแรกไปถ่ายก็บอกโอ้ยบอลไม่มีอะไรหรอกผมเยอะกว่า
อย่างนี้
รถทุกคันไม่จำเป็นที่จะต้องทะลุชาร์จถ้าคุณวางแผนการใช้ชีวิตให้ถูกต้องๆวางแผนนะครับสำหรับการทำรถหรือการใช้ชีวิตในเรื่องต่างๆ
วางแผนการเงินดี
ก็ดีไม่จำเป็นต้องรถหรอก
ใช่ครับ
วางแผนให้ดีตั้งหลักให้ดี ใช้เงินให้เป็นอย่าเดือดร้อนตัวเองและอย่าเดือดร้อนครอบครัวเอา coffee อ่ะพี่ไลน์มา พี่ไลน์มาหาผมหน่อย
ได้ครับผม
เพราะว่าวันที่พี่ coffee ผมจะได้เอาอีโวไปสวน
ยังขิงอ่ะ
ตอนที่พี่แบบ meeting กันที่นี่สมมติ meeting major ผมก็จะไปจอดรออยู่
รอสวนเลยครับผม อีโวอยู่ไหน
คนเราจะแน่ไม่แน่ คนเราจะโกไม่โก อย่าวัดกันตอนเด็ก ให้วัดกันตอนโต เสือ โก นักเลง ปัจจุบัน
เป็นไงฮะ
แมวเหมียว หมดแล้วทุกอย่าง รถคันนี้ที่พี่ทำมาครับ ถึงวันนี้มันให้อะไรกับพี่บ้างครับ
มันให้ความสุขคันเนี้ยมันเป็นตัวตนของผม เราไปไหนเนี่ยเราเลือกความมีความสุขเราขับหลังเปิดหลังคาขับร้องฟังเพลงอะไรเงี้ยเราได้ขับรถคันเนี้ยเราออกไปไหนเนี่ยยามค่ำคืนอะไรเงี้ย ทำให้คนแบบต่างชาติเขาเข้ามาขอถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ ไปเผยแพร่อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมีของดีอยู่เมืองไทย
นี่รถจะไปเดิมหาหอกอะไรอ่ะรถต้องแต่งดิวะ ไปเดิมมันหาหอกมันต้องซิ่งนี่ลูกชายพี่ยาถ้าดูคลิป Street Doc อยู่รู้มึงกด subscribe มึงให้พ่อมึงวางเครื่องเร็วเลยนะ แล้วมึงให้พ่อมึงนะ ไปกับมึงก็ได้ขับไปเซเว่นแล้วถ่ายรูปและแฮชแท็ก speed ดี กูก็พิมพ์มาว่ากูก็ไปได้ดีอะไรเงี้ยฝากถึงพี่อ้วนอูลุงหนวด
ต่อลพบุรีตู่โคราชโปสตรีทโปซิกพี่ใหม่ พี่ๆทุกคนครับซุปอัพเอารถแบ็คของท่านไปถ่ายรูปหน้าเซเว่นครับถึงพี่ดีหน่อยก็หมั่นไส้
คุณต้องไปดูตอนหา อย่ามาดูตอนเขาประสบความสำเร็จแล้ว แล้วคุณจะเข้าใจถ้าคุณมี mindset ที่ดีแล้วปรับตัว ทั้งหมดที่เราพาดูวันนี้ บ้านหลังโตซุปเปอร์คาร์รถสะสม คุณก็เป็นหนึ่งคนที่มีสิทธิ์
ทำได้ทำได้
น้องบอกเด็กๆให้กด subscribe ช่องผมหน่อยวะ
ผมมาเนี่ยนะตกไม่ได้นะ เราต้องช่วยกัน subscribe มันต้องเอามันอยู่นะไอ้นี่แม่งพิธีกรเบอร์หนึ่งเมืองไทยนะ
เฮ้ยพูดไปเล่นไป ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามชมรายการ รถบานปลายสวัสดีครับผม แล้วก็ลง แค่นี้150,000